ปาดต้มเส้นจนว่าหมดหม้อโอ้ยจนว่าเต็มหม้อพี่น้อง
เปลี่ยนหมอ
เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อพิมพ์ไปเอาหม้อมาให้เนี่ยหม้อน้อยโพดหม้อน้อยโพดเปลี่ยนหม้อก่อนพี่น้องหม้อมันน้อยเอ้ยต้มเส้นตีนไก่ตุ๋นเทถั่วงอกลงไปเลยกับผัก
ผักเอาไปแล้ว
อ๋อผักจังไปปรุงที่หลังอ่ะใส่ถั่วงอกเรียบร้อยครับผม
ไปลูก
อ่ะเดี๋ยวไป
โอ้แค่แค่อันนี้ก่อน
เดี๋ยวไปกินแซ่บๆด้วยกันครับต้มเส้นเดี๋ยวแพรวาเจียวกระเทียมแป๊บหนึ่งเอาอาจจะอันนั้นซื่อๆควรนะอืม
เออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
อย่าอย่ากวนอย่ากวน
มามา มามากินเล็กน้อย
ไปเอาไปเอา
ต้มเต็มหม้อเลย
ไปไปเอาไปนี่
มาเอามาเอามา
มาเอาเร็วเด็กๆโอ้ยน้องพิมพ์กินเข่าวแล้ววะนี่เมีย
ไปกินตีนได้กินตีนได้
เอา
มากินตีนไก่
เอามาปรุงเอาผู้ใดจะเอาถ้วยเนี่ย
เป็นวันตักใส่ถ้วยนี่ให้นี่นะเอาจะเส้น
เจ้าเสียง
เส้นกับเลียด
พ่อบ่
หลาย
หลาย
พี่หมอจะเสร็จเด้อ
ให้ให้มันพักเย็นก่อน
เอาอันนั้นมาเอาแนวอันนั้นมาเนี่ย
พี่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาผีก่อนมาผีก่อน
ตักให้นี่ตักแล้วบ่
นี่ดิแมวถวยมาหรอวะ
เอามาเลย
นะตักตักตัก
ตักให้แพ่ตักตักให้มันก่อน
ตักแม่
ตักให้ตอนหน่อยก็น้ำจิ้มก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้
โอ้ยเก็บมือ
นี่ได้มาแล้ว
มากินต้มเส้น
พี่หมอจะเสร็จเด้อ
งานบุญนะครับ
เอามาตักมาลูก
น่าไปทำ
บ่ตักเอาดอกอีบ่เอาไป
งานบุญนะครับ
ตักให้น้องแล้วลูกมันคือผักเขาเอง
ได้หรอ
เส้นบ่ตัดบ่
พอแล้วของอีนี่พอแล้ว
หือ
พอแล้วปะนวลเอาบ่หลาย
ไปเอาไปปรุงเอาลูกไปปรุงเอาโอ้ยก็จะได้เข้าไป
เอาไม่
ไปปรุงเอา
ไม่เอาจังสี่มันบ่
แมนพอแล้วพอแล้ว
ออกปรุงแล้วก็ออกมา
เนี่ยเนี่ยพ่อเก็บมือพ่อเก็บมือพ่อเก็บมือ
ตัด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 
น้องเน่มาน้องเน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่มอตีนไก่
บ่เอา
หมูย่อบ่เอานะ
โอ้บกิน
โอ้ย
ไปตากูต้มตาเส้นเนาะสั่ง
ต้มตะเสร็จของไข่
ไม่เอาซอสมาให้นะ
อืม
ใส่ซอสให้นี่
ซ่อมผู้ใด
จอมใหญ่หน่อยได้นั่น
เอา
เอาแม่สิเอาตักอันเซียนอยู่ลูก
พี่แม่
มาบงไปพ่อก่อนเอ๊ะเอ๊ะ
ฮะพี่น้อง
ตักได้ป่ะล่ะบีมาตักให้อ้ายข้าวเดียว
ทักได้ ทักได้
หือ
ทักได้เยอะ
มันคือบ่ไปกินน้ำหนอง
เส้นร้อนๆ เส้นเปียๆวุ้นเส้น ถั่วงอกยังใส่ที่หลัง
เทียมเจียว
จ้า อ้ามเขากัน
เอาตัวไปกินบ่กินแค่นี้เนี่ยกัน
อืม
เออที่หลังทางได้ไหมดิ
เอาจังจงไว้ให้หลาย
เอาเร็วๆมา
โอ้ยจะใส่พริกหลายนะลูก
เอาเนี่ยมานั่งกินน้ำไม้นี่
พอแล้ว
อืม
เอ้มานี่แล้ว
กินมาแล้ว น้ำกินน้ำกิน
อ่ะ
เอามา
โอ้ตายน่ะ
มานั่งเร็ว
ไม่ชีร่มดอก สดน้ำมาเร็วสดน้ำ
อืม
แนวปรุง
อืมเนี่ยปรุง
เปิดดูกินมันใส่
มาเอาสดน้ำสดน้ำ
เอาของหน้าเอียงคือลายหน่วยแก
เอาว่าบ่มีเอี้ยเลยได้ปาด
แม่นั่งเร็ว
สดน้ำ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เยอะ เอาแม่แม่ปั๊บ
กินไม่บ่อนแม่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เธอจะโดนตาลง
กินใส่แค่บอกพี่ก็เออก็น้ำ อร่อยไหมนั่งลงนั่งลง
เอาคุณชาย
ปรุงรสตามใจชอบพี่น้อง
คุณชายมามาต้มเส้น
อ้าว
ต้มเส้นต้มเส้น
อ้าวไม่เคยกินอ้าว
เฮ้ย นั่งคุยกับพ่อใหญ่แบบว่าวิน
ผู้ใดผู้ใด
เออ
บ่ได้นอน
โอ้ เผ็ดไปบัดใส่พริกหลายวิ่งเข้า
ยำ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 
ฮะ
ปรุงแล้ว
ปรุงแล้ว
นี่พัก
อีกก็ได้บ่พ่อ โอ้นี่นี่กับมัก
เอา
นี่กับมักเว้ย
คือนางตี
กับกล่อง
ยิ้มแฉ่งบ่
ยิ้มแฉ่งได้จังหน่อย นางตีข้างแต่กับกล่อง
สวัสดีจ้าเนาะ
พี่น้องเห็นดิ
ฝากสวัสดีน้องน้อยนี่เด้อ
แม่มานั่ง
ใส่กระเทียมเจียวให้นั่น
อะไรนี่เนาะ
เจียวเองใส่ได้หลายเลยนี่เป็นแซ่บ
สดน้ำเออนี่ก็สดน้ำเก่ง
มา อืม
ยิ้มแฉ่งอ้าว
หมูยอก็ว่าเอา
มามา
อร่อยไหม นั่งลง
พิมพ์ยับไปทั้งพุ่นยับตั้งนี่ยังเห็น
นั่งข้างไหนกันเนี่ย
นี่นั่ง เออโอ้ย
แม่มานั่งเดี๋ยว
นั่งลง
นั่งลง
โอ้ยเจ็บแขน
อย่าไปนั่งกันของยายมาพี่พี่ของอีหลานอยู่พี่
ต้มเส้น
อีหลาก็แซ
กินย่ำมื้อเที่ย่ง
บอีหลาก็กินแซ
หนาวหนาว่สี่กินแซ่บขนาด
บ
อิ่มนะ
นี้
อืม
แซ่บบ่ถามเอียดู
พิมเพชร
พิมพ์เพชร็
มันบ่เผ ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
โอ้ยพี่มันมาเป็นเพชร
ของพิมพ์เผ็ด
แซ่บบ่ถามพิมพ์ดูแซ่บบ่
อืม
มีวันกับบ่กินขาไก่
อืม
อ่ะลูกอ่ะสดน้ำ
ยำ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 
อื มเก่งแต่ว่า
เหมือนเราใส่ในก๋วยเตี๋ยวทั้งหลายเนาะ
พิมจ้า
แต่พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่แหนข่อยเอาเขาเมีย
อ่าอืม
อืม
ใช่ปะ กินอืมแล้ว
ซ่อนสอมก็มีอีกอยู่ของไม้มันแน่
พี่
อ้ามอ้าม
ใคร
พิมพ์
เออพี่เด๋อันนึงเอ้าอันนั้นของยายแพ้บ่
กิน
ใส่โลด
บ่
บ่ได้แล้วน่ะ
ได้แล้ว
ใช่
ท้องว่าเอาบ่ซ่อนสอม
อุ้ย
กระซ่อนจอมตะหน่อยไหลอยู่น้ำมันอีน้องพินเอาที่ล่ะน่ะ
เอา อ่ะ
อืม
เอาบ้องนะแพ้
เอา
อู้ยหลาคือคนเก่งใช่วะแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่อร่อยแซ่บบ่
กิน
ฮะอร่อยแซ่บบ่
อืมกินหอดพ่อใหญ่เด้อนี่
เอาอย่างไร
พิมอืม
เดี๋ยวไปกินน้ำพ่อ
อืม
มันขาดพ่อใหญ่มันบ่ได้
อืมก็แซ่บบ่พิมพ์พิมพ์คือบ่ใส่กระเทียมเจียวจังแซ่บฮะใส่กระเทียมเจียวจังแซ่บ
เอาบ่พักพัก
อัง
ผู้ใดพาเฮ็ดจังซี่ผู้ใดพาเฮ็ด
กินอัน
กินอ้ำ
กินอ้ำ ไปเต้นหน้าฮ้านเด้อ
อืมเจ็บไปว่าเอากินอ่ำ
อืมมักเนาะ
อ่าเฮ็ดแยกกิน
มักศีล
ตั้งใจว่าสิเต้นหน้าฮ้านเลยสิบ่ได้เต้นเนาะนี่
เห็นแยกกินน้ำแล้ว
นี่นี่ได้เต้นแท้
จักสิได้เต้นบ่ได้เต้นล่ะสิญาติกันเขาเมียกับอีลุงผู้ใดเขาเมียก่อนก็จะเขาเมียก่อน
มื้อใดมื้อใด มื้อใดอยู่เนี่ย
ที่สิบ
สิบห้า
สิบสี่สิบห้า
สิบห้าหมอลำ
บอกสิบห้ามาล่ำบอก
อืมเมื่อยบ่มีแรงสิเมืองพร้อม
สามสิบสี่
หมอลำสิบห้าเห็นว่าจั่งซี้ล่ะ
อะ
เพราะว่ามื้อกฐินเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ป้ากินเก่งเนี่ย
เอาแล้วมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
มื้อนี้เพิ่นห่อข้าวต้มขนม
มื้อนี้โฮมบุญบวชนำ มื้อเช้าหงายพาข้าว
บุญบวช มื้อเช้าหงายผ้าขาวบุญร้อยวัน
อืม
เออกังเว้นพร้อมนะ
เขาเจ้าเฮ็ด
พี่เอมาเพชรสลา
ผู้ใด
บ้านทางงาม
เจ้
ทางงามอยู่เสีย
ทางงามทางใด
นี่ทางงามทาง
ทางทางเกียนทางทางเกียนนี่บ่
สามแยก ทางงามบันทางไปบันโจด
พ่อ
จ้าลูก
บ้านนั่น
อ่ะลูก
บ่าวใหญ่เอามา
ลูก
เอมาพัชรา
นี่นั่น
ฟรีบ่
พี่
อ่ะ เรียนทำไมเนี่ย
บุญอีหยังเพื่อนเฮ้ย
เว้น
บุญกฐินเขาเชิญมา
ขึ้นบ้านได้หันเอาคอยละตื้นที่เขาเจ้าจุดตึกเดือไงตุ้มเลย
บ้านใช้ขาว
ในบ้าน
นั่งลงนั่งลง
บ้านใช้ขาวกับมืออะไรบุญ
นั่งลงเร็ว
พร้อมกัน
บ้านหนองเที่ยงนี่วีระพงษ์
แต่เขากับพร้อมกันน้ำบ้านเฮา
ก็บ้านเฮาบ่
อืมเห็นวาง
บ้านหนองเที่ยง
นั่งลงนั่งลง
เส้นนะ
วีระพงษ์ลงกินนี่อยู่ใกล้ห้องพระ
ขางเฮียนไม่คิดเลย
กินแข่งกันเร็วกินแข่งกันแล้วไปสีเบิด
บ้าน
บู๊ยผักกับบ่พากันเอา
ก่อน
อืม
สามหมู่
พักให้ลุงเลยบ่พักบ่
อืมเดี๋ยวฟังเสร็จแล้ว
เอาผักบ่ บ่อู้อู้อู้
มาอ่านก็แม่เร็ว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 เอา
แต่บ้านเฮากะกะกะล่ำมวน
มาเร็วลูกมาลูกจ๋ามาเรียนตะเลิดเด้
ตกเด้อตกเด้อ
นั่นนั่น
มื้อเช้าเพิ่นหงายพระเขา
สิไปไส
โฮม
ได้เป็ดเปรี้ยว
บ่เป็นไรมันดอก
บ่ไหลมันดอกลูกมา
เปรี้ยวกระเป๋า
กระเป๋ามันเอาไปพุ่น
แม่นบ่
อืม
หงายพระเขา
กล้วยอยู่ไหนล่ะ
ไหวแล้ว
ไหวอีลุงกล้วย
เอากระเป๋ามานั่งเบีย
เอากระเป๋าพี่มาหน้าแม่
ที่ที่
เอาคือบ่มีคนเอานี่
เอาอย่าง
มันเป็นรี่
พักอะไร
เออเรียกอีหยังนี่แหมคือบ่มีคนเอา
คือ
มันไปปอกกล้วย
มันเป็นรี่เขาไปยืนจ้องน้ำกล้วยเพื่อกับจ้องอยู่สิ
อย่าไปใกล้ห้วย
มันบ่เป็นหยังดอกตัวนี้มันบ่เป็นแม่มัน
อ่ำเร็ว อ่ำเร็ว
กระเป๋าอีหลาอยู่ไหน
มันลึงแล้ว
อืม
มันมาลึงมันไปแล้ว
ไปยืนจ้องหน้ากันอยู่
มันขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 น้ำเยอะอิ่มแล้วนะ
กระเป๋าน้องอยู่ใส่
กระเป๋าแม่นอยู่เฮียน
เย้
โอ้อยู่น้ำมีลุงพุ่นอยู่โต๊ะพุ่น
อิ่มแล้วมั้งกินหลายครับเหรอ
ตัวสีเบิร์ด
อืม
เนี่ยมากินเสร็จแล้ว
บางหันอีนี่ก็กินข้าวปุ้น
มากินเสร็จแล้ว
มันว่าไม่เอาจะเอาหลายทำ
อ่ะอ่ะอ่ะถือถือ
เพิ่นมาแต่
ถือแล้วถือก่อน
เงี้ยนเพิ่นเงี้ยนงานเพิ่นยาต่อยของเรามา
กิน
เราอยากกินแต่อันข้าวต้มละ
บ่ได้กินดอก
ต้มยัง
บ่ได้เอามา
แม่
ข้าวต้ม
ว้า
โอ๊ยตายอยู่พวกเราแสบเลยผมบ่กินเลย
เนี่ยมาเร็ว
คือเขาเฮ็ดเองเนาะ
อืม
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเราจะเฮ็ดหลายอ่ะ
เฮ้ยโก
กินแล้วเอาใจน้ำมัน
เอาก่อน พากันเด้อ
อืมอย่าได้ไปน้ำหาได้
โอ้ย
เป็นเมืองบ่าวใหญ่กับเอม
ไปมาสิลัดมาทั้งพุ่นเนาะ
อืม
เมื่อกี้
กับเอมอภัสรา
มันมาได้หรอบ่
มาได้แล้วเนาะ
ไปยังเอาน้ำท่วมป่ะ
อืมน้ำ
เออ
ได้แล้วอืมเหยียบว่า
มาได้แล้ว เขาจะไปนั่นละละ
บ่
เพราะฉะนั้นเขาเสียมาล่ำไปลงยัง
บ่ได้ไปโดนดอกหั่นดอกแต่ว่าน้ำท่วมแท้น่ะ
เนี่ยโมโหเลยลืมแน่แน่
อย่าเดินนึกว่ามันลงไปพุ่นอีกที่ไปหาคุ้ยคุ้ยข้างนอก
ไปหาเยอะ
เส้นยังที่มันลืดๆดีเส้นวุ้นเส้นเล่น
มันแม่นอีเน่คืนโลกเลยบ่
เส้นเฮ็ดวุ้นเส้น
มันลืดๆดีไหมมันนิ่มไหม
อืม
กินแล้วที่ได้เฮ็ดไส้กรอก
ใส่บักพริกหลายคน
ช่วงมาบี
ใส่บักพริกหลาย
ช่วงมา
ลืมข้าว
อยู่ซื่อๆกับเป็นหอบพี่น้อง <laughs> เป็นกี่กันยื้อเถ่า
ไปจังกับพี่เลย
โอ้ข่อยว่าโอ้ได้เมียไหมเมียกูคือคักกว่าเก่าว่าว่าซั่นเมื่อคืนอยู่บ่อยู่นอนหัวขวนกันเห็นข่อยพ่นยาอยู่บ่อยู่ก็ได้ถือหลอดว่าซั่นเออ
อืม อย่ามาพ่นยาย่ามเถ่า
มือคืออันที่พอต่อหัวแห้ง
อืมหัวขวนแม่
ตอนปีใดแม่ลูกขึ้นมาผล
หวังแต่ปากกาวิวเลยหวังแต่ปากกาวิว
พอเก็บได้จนว่าข่อยหัวเราะแล้ว
อืม
เนี่ย
เพิ่นนวดให้ข่อยไหมข่อยเก็บ
เย็บเย็นเพิ่นหัวแล้ว
นี่นายไปด้วยใส่
เออ พูดแล้วบ้านเอียงกับแม่
บ้านเขาบ้านนั้น
หมอแคน
น้องแค้น
เออบ้านน้องแค้น
ว่าเอ๊ะคุณนะ
นี่
นี่หมองห้องผ้าย่ายไปนี่ไหมก็อีแม่ไหมเถียงหน้าน่ะไหม
อันนี้มันเป็นเถียงหน้าหน่อย
เออหมอง
อืม
ข้างวัดอ่ะ
เถียงหน้า
ที่แรกมันมีเออเออสมมติการ์ตูนอยู่เคยไปสองรอบแล้วแต่ว่ารอบที่หนึ่งอ่ะมันมีแต่ว่ารอบที่สองไปหาอืมภาพต่อต่อไปมามี
ไปแล้วมือใส่หัว ให้ผู้ขาช่วงผู้ขาเจ้าเด้อเห็นบ่
หมองศาลเพิ่น
ต้นนั่นน่ะ